กล่าวสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tiwwy Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush นะครับผมก็ วันนี้นะครับก็ได้มีกิจกรรมนะครับผมไม่ใช่กิจกรรมสิมันเป็นตู้กลุ่มตู้สุ่มนะครับ <laughs> มันเป็นตู้สุ่มนะของ เซราฟิมนะครับผมเป็น ของอะไรนะ น้องงูนะครับผมเรียกง่ายๆแล้วกันผมก็ไม่ค่อยรู้จักนะครับผม ก็อยู่ตรงนี้นะครับผม ก็เป็นตู้นะครับการกลับมานะครับผมของ น้อง เซราฟิมนะครับ หรือ S-Snake นั่นเองนะครับผมตัวละคร4ดาวนะครับสายโล่นะครับโล่ฟ้านะ ก็ถามว่าอยากได้ไหม ก็ไม่อยากได้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันดีกว่านะครับผมด้วยงบประมาณ600เพชรนะครับ โอเคครับการสุ่มแต่ละครั้งแต่ละ step นะครับก็จะการันตีนะครับตัวละคร4ดาว1ตัวนะครับผมแน่นอนโอเค มาครับเดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มสุ่มกันเลยนะครับแต่บอกก่อนนะว่าผม จะสุ่มแค่5ครั้งนะครับหรือ5 step นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวสุ่มเยอะกว่านี้มันไม่ได้แน่นอนครับมันเปลืองเพชรนะครับ โอเคเราไปเริ่มกันเลย มากับเพื่อนอย่างนี้นะครับ มีกล่องนะครับผม อุ้ยแล้วเป็นธงทองเลย แน่นอนนะครับการันตี4ดาวแต่ไม่รู้จะเป็นตัวไหนนะครับ การันตี4ดาว1ตัวแน่นอน โอเคครับกดข้ามมาเลยครับ ไม่มีอะไรนะเป็นชอปเปอร์นะตรงนี้ ชอปเปอร์อีกแล้ว <laughs> อันนี้ตัวอะไรไม่รู้นะครับ นามิ ซันจิ อุ้ยตัวอะไรไม่รู้ โคบี้ ฮึบได้เป็นไร สายวิ่ง โอ้โบอาแฮนค็อกนะครับ <laughs> เฮ้ยตัวนี้ผมมีแล้วปะ มีหรือเปล่าวะไม่แน่ใจนะครับ อ่ะไปต่อกันเลยนะครับใน step ที่2นะครับผม เฮ้ยเมื่อกี้30เพชรไม่ใช่เหรอแล้วทำไมเป็น50เพชรได้วะเนี่ย <laughs> โอเคก็จะมาลองสุ่มให้ทุกคนดูนะว่า เฮ้ยธงทองอีกแล้วทุกคน ก็จะมาลองสุ่มให้ทุกคนดูนะว่ามันได้ง่ายหรือว่าได้ยากอะไรเงี้ยว่า5ครั้งเนี่ยมันจะแบบว่า S-Snake จะออกหรือเปล่านะครับ บางคนดวงดี30เพชรออกเลยนะทุกคนแค่1 step สุ่ม1ครั้งได้เลย มาดูกันครับ ปึ๊บ โอ้โห ทามะนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยว ไป step ที่ 3 กันเลยนะครับผม เราจะไม่รีรอนะครับ โอเค ผมก็กำลังคิดอยู่นะว่าเพชรจะพอหรือเปล่า <laughs> แต่ไม่เป็นไร เฮ้ย โอ้ กล่องแดง กล่องแดงแต่ธงแดงว่ะ น่าจะการันตีรีเซนต์ตัวหนึ่ง ไม่แน่ก็2ตัว ภูฟ้า โอ้ จบเลย โอ้ ได้ปู่เฮียวนะครับผม ไปครับ เข้าต่อ เข้าสู่ step ที่ 4 นะครับทุกคน น่าจะได้ยากอยู่นะ ตู้เนี้ย โอ้ ธงแดงอย่างนี้ กดข้ามเลยครับ ได้มาเป็นเนปจูนนะครับผม เผาเงือกนะ ได้ยากอยู่นะทุกคน แต่ก็อย่างนั้นแหละ ผมก็ไม่ได้ต้องการนะครับผม เดี๋ยวก็จะมาสุ่มให้ทุกคนดูนะ โอ้ ไม่มีกล่องเลย ฮัลโหล เอาดีๆ โอ้ my god อ่ะ โอเค สายวิ่งนะครับ มารับ 4 ดาว บลูค โอ้ บลูคนะครับทุกคน อีกตัวนะครับ สายวิ่งเหมือนกัน เฮ้ย มันโก้วะเนี่ย เอ้ย มันโก้วิ่งเขียวนะครับทุกคน ผมอยากได้มากตัวเนี้ย อยากได้อยู่ โอเค ก็ได้มันโก้วิ่งเขียวมานะครับ นอกนั้นผมจะไม่นับนะ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นนะครับ ก็ตู้นี้ก็เอาเรื่องอยู่นะ ก็ไม่ออกเลยนะครับ ผมสุ่มไปประมาณ 5 ครั้งนะครับ ไม่ออก ครับ ก็ได้มาเป็นมันโก้วิ่งเขียวนะครับผม ก็เป็นตัวที่ผมอยากได้อยู่แล้วนะ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็สุ่มให้แล้วนะครับ ก็ไม่ออกนะครับ ตู้นี้ <laughs> ตู้น้องงูนะครับ S-Snake นะ อ่ะ ก็คลิปนี้ก็จบเท่านี้ดีกว่านะครับผม เราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้ในเพียงเท่านี้นะทุกคน บ๊ายบายครับ เราไปเจอกัน บ๊ายบายครับ